น
ไป
วันนี้
สำหรับใครยังไม่รู้จะขายมีดที่ไหนนะครับสามารถติดต่อน้องเทพไทยนั่นเองครับผมนะเขารับบริการก้างฝากขายมีดด้วยในราคาที่โคตรจะดีเลยครับผมกลุ่ม CSGO สามารถที่จะมาขายของหรือว่าสอบถามน้องเทพได้เลยเนาะน้องเทพตัวจริงเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้วยนะครับผมนะถ้าหากว่าไม่อยากจะถูกเกลียนเนี่ยก็กางกับน้องเทพก็ได้จบๆเลย ผมตัวเสมอว่าไม่ควรเล่นนะถ้าหากว่าจะเล่นว่าไงใช่
เติมเงินเข้าไปแล้วใส่โค้ด PDN
ถ้าคุณใส่ PDN คุณจะได้อะไรพี่เช้า
คุณก็จะได้มีดสาง
มีสารกัน
ปืนสาง
ปืนสารกันมา
แล้วก็เมดูสางครับ
ถ้าหากว่าใครดูถึงตอนนี้อยากให้คอมเมนต์ว่า
สาง
ขอบคุณนะครับผมคุณก็อย่าลืมสั่งกันด้วยนะครับเล่นกันไปนะครับผมนะอ่ะผมบอกก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราลบ เราสร้างกัน
โทษพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อัปเกรดมันมีแตกกันได้
โจทย์จริงๆเนี่ยไอการอัปเกรดเนี่ยกูน่าจะแบ่งครึ่งมันก็ได้ไงแต่กูก็แบบอยากให้มันแบบมีย่อยเยอะๆถ้ามีย่อยเยอะๆเราจะได้ทุนคืน
อ๋อ เนี่ย
เพราะที่กูได้ทุนคืนจากคีดอกมากๆเพราะว่ากูชนะอัปเกรดเลย
อ๋อชนะอัปเกรดย่อยๆไหม
แต่ การชนะอัปเกรดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยากจริงมันสร้างอาจจะพูดตรงว่ามันสร้างจัด
ซางมันจะซางด้วย ใช่
นะครับผมนะโอเค วันนี้พี่คิดว่าดวงไหนดวงดีจะดวงซวยหรือยังไงเราเริ่มกันที่1024นะครับผม1204นะครับผมนะพี่คิดว่ามันจะสร้างไหมอ่ะบอกสิ
คือในเว็บคีย์ดอปอะ
ครับ
ถ้าคางเราเหลืองเมื่อไหร่มันก็เริ่มซางแล้วล่ะ
ถูกต้องครับผมถ้าหากว่าไม่ทางเหลืองมันก็ไม่สร้างไงของไง
เราต้องไปหาคนลูซี่เขาเรียกป้าลูซี่รู้จักลูซี่อะ
ป้าลูซี่
ป้าลูซี่เขาบางคนคิดว่าเป็นมนุษย์คนแรกอะ
แล้วก็
มนุษย์หญิงคนแรกของโลกเขาชื่อว่าป้าลูซี่
แต่ความจริงแล้วคือ
จริงๆคือพี่หยีอะไปหาลูซี่มา
โอ้คือหยีได้ลูซี่ปุ๊บทีนี้ก็เรียบร้อยเลย
ซี่รูเข้าไป
โอ้โหซี่รู้เข้าไปอีก
ขอบคุณ
นี่นะครับคือสุดมากตรงนี้ความสุขของเขาโอเค
อย่า
มาเอาอันนี้บ้างนะสกิกบ้างสกิก
ตามใจคุณแปะไปเลยเพราะผมมั่นใจว่าคุณแปะสร้างกล่องไม่มีทาง
ไม่มีทางที่จะเจ๊ง
ได้ตังค์
ขอบคุณ1203ครับผม โอเชียนแมน
ล้างบ้างเถอะ
เริ่มแล้วพี่
เฮ้ย เราต้องเชียร์ ฝั่งบอทนะครับเราอย่าไปเชียร์ไซโกนากิสนะฮะ
โอเชียนแมน
โอเชียนเบอร์ฟัสเทมเล่โอเชียนแมน
บัต เอ้
เอ้
ยโอเชียนแมนอ่ะ
ย เอ้ยโอ้เอ้ย
เอ้ ย โอเชียนแมนนะเอ้ยโอเชียนแมนวู้ฮู้
เอ้ยเอ้ ย โอเชียนแมน เฮ้ย โอ้
ตัวที
ย ยโอ้ยถุงมือไม่มีราคาเลยวะเหี้ยถุงมือปลอมไหมเนี่ย
บอกถุงมือมันถูกมันถูกมันถูกถุงมือมันถูกถุงมือ เฮ้ย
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 มีดขอมีดหน่อยไอ้บอดโอ้ฟาร์มาสกระดอนฟาว
โอ้โหเราไอ้เหี้ยเรานี่เรา
โอ้ยเอ้ย
ตามได้ไอ้สัตว์
เอา มีดมามีด
ไอ้มันไม่ให้กระโถนเว้ยกันไหนเว้ย แอโร่กล่องแอโร่
เฮ้ยโอเชียนแมนแม่งดีว่ะ เอ้
โอ้โหเรา
ย เดี๋ยว
ขอสุดดิสิ
เจอโกนเจอโอเชียนแมน
ไฮลิกพี่มันมีดมันมีด
ไอ้นี่
มัน M4 ฮาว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 โอ
โอฮาว M4 ฮาว M4 ฮาว โอ้โอเชียนแมนเลยสัตว์
้ย ถ้ามันฮาวคือเราชิวเลยเฮีย
โอเชียนแมน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เอ้ ย
ย กล่องอะไรนี่ เว้ยมันบลูม
มันบูมป่ะ
เฮ้ยเราไม่รับเราไม่รับ
เอ้ยอย่าบัง
สุดท้ายกล่องร้อย มัน
เอามา
เราชนะเราชนะเราชนะเย้
โอเชียนแมน เฮ้ยโห
โอ้โห 1,500
แค่ไม่ได้เลย
มีวิธีไงพี่ชายลิชี่ปี้มัมแตกที่เขาเรียกกันอะจำไว้เปล่า
โหยังอัปเกรดต่ออีกเหรอ
มึงจำได้เปล่าลิชี่ปี้มัมแตกกับพี่ชาย แล้วเราเลิกไง เราอยากเลิกได้ก็ต้องเลิกให้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ใช่มันเว้ยพี่
โอเชียนแมนอัปเกรดครับผม ถ้าไปซ้ายนี่ขี้แตกกันนะ
นิ่งไว้ชีวิตนักกิ้งชีวิตนักกิ้ง
เราคือโอเชียนแมนโอเชียนแมน
เราโคเชนแมน เราโคเชนแมนเนี่ยสกิกสกิก เราโคเชนแมนสกิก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  ไปกิ๊กไปกิ๊กไปกิ๊ก60แล้วเลิกโคเชนแมนบอก60แล้วเลิกโอเชนแมน
ขวาอีกอะ
มาเกมปะโอเชนแม
โอเชียนแมนสเตเดียม
น ทีนี้เขาเรียกว่า
โอเชียนแมน
เหตุการณ์แห่งอาถรรพ์กำลังจะมาแล้วพี่
อะไรวะอาถรรพ์
เอาคุณไปหนึ่งอ่ะลองดูลองดู
เฮ้ย
เอาลองดูลองดูเอากดไป สามเล่มไปละเอาดิ
เนี่ยแหละโอเชียนแมน โอเชียนแมน No. โอ้ซ้ายว่ะ
ไม่เป็นไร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 ต่อเลยกำลังดี เอาออกอีกหนึ่งได้นะ
ซ้าย
เหรอ
เจเหรอ
เชื่อมัน
โอเชียนแมน
โอเชียนแมนไหม เฮีย หยีได้เวลาแห่งการ combo แล้ววะ คูณ2เดียวเว้ยหยี เน้น2สยองกี ตอนนี้48ละเราจะคืนทุนกันไหมพี่ พร้อมยัง
แม่จะต้องไม่ด่ามึง
ไป
แม่ต้องไม่ด่ามึง
แม่ไม่ด่ากู
ไป ด่ามึง
54 54 54 54
5,400 แม่ต้องไม่ด่ามึง
แม่ไม่ด่ากูแม่ไม่ด่ากูแม่ไม่ด่ากูปักไปปักกิ่งเซฟ โอเคแมนไหมพี่
โอเชียนแมน
ไป ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
เขาเรียกว่า comeback สเกเต้ของจริงหยี
โอเชียนแมนสัตว์
โอเชียนแมนคือราชาโปหยี โอเชียนแมนพี่ โอเชียนแมนหยีเอามือเดียวพอมือเดียวเลิก
ขวา ไป โอ้แล้วมีขวาด้วยไอ้สัตว์
โหดจริง มึงคือราชาโหด
โอเชียนแมนไอ้สัตว์
โอเชียนแมนมาต้องไฟไหน
ปิงปองซ้าย
ไฟมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีสูตรกูมีสูตรกูบอกแล้วกูมีสูตรกูบอกแล้วว่ามีสูตร
เฮ้ยเรา6,000แล้วพอแล้ว
เรามีสูตรหยีปักปัก ปัก เอาคืนเอาคืนเขาเอาคืนหยีเฮีย ปักปักเฮ้ยโอเชียนแมนเว้ยเย้ ไปพี่ ซ้ายขวาพี่
ซ้ายเลยแหละอะ
ไป โอเชียนแมน
ไอโอเชียนแมน โอเชียนแมนว่ะกูอะ
สุดทบสุดทบ
พอได้ไอ้เหี้ย
เหลืออีก2เล่มได้อีก2เล่มไงความสนุกอยู่อีก2เล่มนี้หยี ปึ๊บเข้ามาโอเชียนแมน2เล่มหยี
อัพเกต
600 ไป
วันนี้เหี้ยแล้วนะ
ว้าวเย้ เย้
แม่งจะไม่ด่ามึงแล้ว
เล่มสุดท้ายเย้ เล่มสุดท้ายแล้วเลิก
โอเชียนแมนอัพเกต
มีสูตรมีสูตรมีสูตร
พอก่อนโอ้โห
สูตรหยี
ได้เยอะแล้ว
40อันนี้เลิกจริงนะถ้าได้เลิกจริงหยี โอเชียนแมนมาเลิกจริง
โอเชียนแม
โอเชียนแมน
น โอ้ยเชี่ย
เราได้คืนบอกแล้วมันมีสูตรกูบอกมึงแล้วว่ากูมีสูตรจำได้จำได้ไหม
เอามาเออสูตร
ปับปับปับ กูบอกแล้วว่ากูมีสูตรจี กูมีสูตรรูต่วนสมวนลาแดงไง
มันจะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
โอเชียนแมนนี่คือ มันคือสูตรหยี
เอาอะไรอ่ะ
ศรัทธานี่กู
มึงบอกซ้ายขวา
ไฟฟังไปโอเชียนแมน กูเคยบอกพี่ว่าไง
ว่า
เรามีสูตร
เหรอ
เรามีสูตรกลับมาคืนทุน นี่คือสูตรกู
ซ้ายขวาเนี่ย
ซ้ายขยี้
เอามึงกดบ้าง
ไป
โอ้ยเหี้ย
กูบอกแล้วหยุดกูไม่อยู่ไอ้สัส
โอ้ยเป็นโอเชียนแมนมึงโอเชียนแมนสัตว์
สูตรจำไว้เรายังมีสูตรอยู่
สุดยอด
มือกูสั่น
สุดยอดเฮีย โอเชียนแมนสัตว์
เรายังเหลือสูตรอยู่พี่ สูตรเรา
อะไรอ่ะ
ขวาซ้ายพี่
มึงเอาคิดว่าไงมึงกำลังมาแล้ว
ขวาไป ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยเกียร์
มันคือสูตรหยีมันคือสูตรหยี
8,400แล้วพอแล้ว
มันคือสูตรหยี ลูปสูตรลูป สูตรในลูป
จัดมาแปะ
สูตรในลูปขวาขยี้ดิโอเชียนแมน
เจนแมน เฮ้ย
เลยไม่เป็นไร
โอ้ยเฮีย
เสียปุ๊บตามหลักเป็นไงตามหลักต้องทำไมเสียต้องทำไม
โทรก่อน
เสียต้องทบโอเชียนแมนหยี ขวาเก่ง เฮ้ย กูได้ปะวะ 7,800หยีบ้าง F5 ดู
9,000 ดอล 9,000 ดอลไอ้สัตว์เลิกพอ
9,000 เลิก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 
เราคือโอเชียนแมน นี่ไหม
เป็นไงสูตรรู้อย่างสูตรอย่างหยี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 
เออดูเฉยดูเฉย
หยีหยีหยี หยีหยีหยี หยีเย็นเย็นเย็นคืนจริงคืนจริงแต่ใจเย็นหยีคืนจริงแต่ใจเย็นหยี หยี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 พอไหมพอไหมพักไหมเลิกไหมหยีพักไหมเลิกไหม
ลองดูวะ
ไม่เอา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 สองไม่ดี ควรเลิกควรเลิก เอามาก่อนหยี หยีเอามาก่อนพอเลิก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 เอามาก่อนพอมันสูงไปอันนี้รูบี้สูงไป30%เลิกก่อนเลิกก่อนเลิกก่อนเลิก
เราเปิดสวยนะ พอ
เลิกก่อนเลิก
อ้าวพอ
เลิกก่อนเลิกก่อน
ฝากกดไลค์ Subscribe ช่อง PDNgam 2 ช่องแป๊ะดูดแหนมช่องหลักแล้วก็ ใครดูถึงตรงนี้ให้คอมเมนต์ว่า Ocean Man
เอาคืนเอาคืนก่อนเอาคืนก่อนเอาคืนก่อน ยังขาดทุนอยู่ประมาณเกือบ200,000ตอนนี้
นี่ถ้าแม่งรู้แม่งดีใจนะช็อตอะ
โอ้ดีแน่นอนอย่าให้รู้ไม่ได้ไง
ดูไม่ได้
รู้โดนลิฟต์ดิ
<laughs> ดูรีบหายกันไปเถอะโอเชียนแมนเว้ยเจอกันคลิปหน้า
เอียงดิเรียบร้อย
คลิปนี้นานว่ะไป
ไม่นานไม่นานไม่นาน